สาเหตุหลักของการเกิดสายตาสั้นในเด็กมี สอง ประการด้วยกันคือ รูปแบบการใช้ชีวิตและพันธุกรรม ถึงแม้ว่าพันธุกรรมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่รูปแบบการใช้ชีวิตสามารถกระตุ้นการเพิ่มขึ้นของค่าสายตาสั้นในเด็กได้ อย่างนัยยะสำคัญไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การใช้สายตาโฟกัสระยะใกล้ เช่น อ่านหนังสือ ดูหน้าจอดิจิทัล เป็นประจำและเป็นเวลานานๆ สอง อยู่ในที่แสงสว่างไม่เพียงพอ สาม การทำกิจกรรม ออกกำลังกาย หรือเล่นกลางแจ้งน้อยเกินไป สี่ การสวมใส่แว่นค่าสายตาที่ไม่ตรงกับสายตา เพื่อสุขภาพตาควรสนับสนุนให้เด็กๆทำกิจกรรมกลางแจ้ง รวมถึงการหาเลนส์สายตาที่ช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของค่าสายตาสั้น และปกป้องดวงตาจากแสง ยู วี นะคะ สนใจปรึกษาปัญหาสายตาเบื้องต้น เข้ามาได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดบางใหญ่นะคะ